โหลโหลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ และนี่ก็คือเกม Gta V นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแต่ง Oh my god นี่คือ Trueno นะครับ หรือว่า เอ อี แปดหก นั่นเอง ซึ่งยี่ห้อจริงมันคือ Toyota ป่าวะ เออ ใช่ Toyota Trueno นะครับ รหัส เอ อี แปดหก นะครับผม ซึ่งมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้กัน <laughs> โอเค อันนี้เป็น mod นะครับ ซึ่งผมว่าตัวนี้โอเคสุดแล้วนะครับ ผมจะทำการเปิดไฟมันก่อนนะ จะลองดูว่า pop-up มันขึ้นไหม โอ้โห pop-up ไม่ขึ้นว่ะ เสียดายว่ะ pop-up ไม่ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อเวลาเป็นตอนเช้าดีกว่า มา เราจะไปแต่งรถที่อู่กันนะครับ ซึ่งอู่ในที่นี้คือตรงนี้แหละ ไม่ไกลไม่ไกล และเราก็ต้อง warp ไปนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอา โอ้โห เรา warp มันอย่างนี้จะลงยังไง ให้ตายเนี่ย เฮ้ย ผมมีวิธีลงครับ ยกล้อไง เฮ้ย โห ลงได้สวยงามมาก เละครับเละ อ๋อ เอา frame rate กระตุกนะครับ อ่ะ ลองดูซิว่ารถเราจะเจ๋งแค่ไหน ไฟแม่ง pop-up ไม่ขึ้นว่ะ ทำไงดีวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่า และนี่คือ เอ อี แปดหก มาเกาะเต็มร้อย เบรกเต็มที่ บัมหน้ามีให้เลือกด้วย โอ้ย เอาแบบไหนดีวะ โห มีให้เลือกเยอะมาก ผมจะเลือกประมาณว่าให้คล้ายในหนังมากที่สุดแล้วกันนะ ซึ่งในหนังน่าจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ ฝากระโปรงนี้ต้องเปลี่ยนด้วยแหละ ข้างหลัง อันที่สองก็สวย อันนี้ก็สวยครับผม แต่ดูแล้วเอาอันนี้ดีกว่า ต่อไปอันนี้คืออะไรวะ อ๋อ นี่คือเปลี่ยนเบาะนั่งนะครับ เครื่องยนต์ เอากดผิด เครื่องยนต์ก็เป็น อี เอ็ม เอส Upgrade Level สี่ เลยนะครับ ท่อ นิ้วท่อเอาใหญ่ๆไปเลย นี่เอาแบบนี้ท่อใหญ่ๆ ฮูดนี่เปลี่ยนแน่นอนครับผม เอาเป็นอะไรดีวะเนี่ย เอาเป็นอันนี้ดีกว่า เนี่ย มีอะไรอีก เสียงฮอน เสียงฮอนไม่เปลี่ยน ไฟ ซีนอน ดูไฟอะ <laughs> คือมันไม่ pop up ขึ้นมา ทำไงให้มัน pop up ขึ้นมาวะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ อืม คิดก่อน คิดไม่ออกว่ะ Neon Kit Neon Kit ก็ layout ก็ทั้งทั้งทั้งมวลทั้งมวลนั่นแหละ ไฟขอเป็นสีเขียวแล้วกัน เอาเลยเลยเลย เอาเขียวแบบนี้ แพด สีดำ แลบโซลี่มีให้เลือกแค่ลายนะครับ คันที่เปลี่ยนสีไม่ได้วะ เฮ้ย โอ้ยลายเจ๋ง ลายเจ๋ง ไอ้ยะ แต่ลายที่สองมันไม่ขึ้นวะ รู้สึกว่าลายที่สองนี่มันจะมากินตรงนี้ครับ แล้วก็มีลายนี้ด้วย เดี๋ยวแล้วผมคงแต่งไม่เหมือนแน่เลย มันไม่มีลายฟูจิวาระให้เลือกเลยนะครับ มีเป็นไอ้นี้ไอ้นี้มันของ Need for Speed ไม่ใช่เหรอวะ เนี่ย Need for Speed ผมขอเลือกเป็นลายนี้แล้วกัน อ่ะ ลองดู สเกิร์ตใส่ไป
Beautiful. L S Custom Style.
สปอยเลอร์มีให้เลือกด้วย เอา เอาแบบไหนดีวะ จะใส่ดีไหมเนี่ย ไม่ใส่ดีกว่า นี่ เต็มที่ เต็ม ที่
That'll up your shift big time.
เทอร์โบผมไม่ใส่แล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะฟีดฟีดฟีดไม่เหมาะกับรถนะครับผม ส่วนยางนี่เป็นสปอร์ต สปอร์ตอันไหนดี เลือกไม่ถูกว่ะ muscle อ่ะ ไม่เหมือน lowrider ก็ไม่เหมือน tuner ก็ไม่เหมือน อืม เอส ยู วี อ่ะ ได้แค่สปอร์ตนี่แหละ สปอร์ตโอเคสุดแล้ว อ่ะ เอาแม็กนี้แล้วกัน
All dressed up and nowhere to go.
color ผมขอเลือกเป็นสีดำนะครับ ยังใช้ดีไซน์ด้วยอ่ะ เพื่อความเท่ burn ยาง burn ยางสีดำ อ่ะ หน้าต่าง ปิดมืด อ่ะ ลองดูครับ ลองไปวิ่งก่อนนะครับ ดูซิว่าจะเจ๋งหรือเปล่า แต่อยากให้มันเปิดไฟได้ว่ะ ทำไงดีวะ เปิดไฟ โอ้ไม่ได้แก โอ้ คือ มันน่าจะเปิด pop-up ได้นะบางทีอ่ะ อ่า และนี่คือ เอ อี แปดหก ตามสไตล์เรานะครับ นี่ สังเกตท่อนะครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว โคตรเฟลเลยว่ะ มีท่อสองอันนะครับ <laughs> ท่อข้างบนกับท่อตรงนี้ โอ้ แน่นอนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู top speed ของรถกันก่อนนะครับ ไปที่สนามบินเลย ชวบ หลายคนก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมผมต้องมาลองรถที่สนามบิน คุณลองคิดดูนะครับ คุณจะลองรถทั้งทีเนี่ย คุณจะไปลองบน ถนนหรือเปล่า รถมันเยอะนะครับ ก็เลยต้องมาลองที่สนามบินนะฮะ สนามบินเนี่ยไม่ค่อยมีรถ นี่โอ้ยเท่เท่ อ่า ลองดูครับ จะแรงแค่ไหน วันร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบว่ะ ไม่ถึงร้อยแปดสิบอ่ะ นะฮะ ดูจาก top speed เมื่อกี้แล้ว โอ้จะถึงร้อยหกสิบหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนะครับ ขึ้นขีดแดงแล้วนะครับ น่าจะตันแค่ร้อยห้าสิบกว่า โอ้โอ้โอ้ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ครับผม ผมจะไม่ลองหลายรอบนะครับ เพราะว่า เป็นการเปลืองเวลามากเลย ดูแล้วมันคงไม่ขึ้นน่ะนะครับ อ่ะ มันไม่ขึ้นไม่เป็นไร เราจะ teleport ไป เราจะไปวิ่งบนเขา อันดับแรกก็ต้องขึ้นเขาก่อนนะครับ เส้นทางไหนมันเหมาะวะ ตรงนี้เป็นดินหรือเปล่า กลัวว่ามันจะเป็นดินนะ เอามาเป็นตรงนี้แล้วกัน อ่า teleport to waypoint จากนั้นก็ กำหนดจุดหมายปลายทาง ซึ่งผมจะวิ่งไปไหนดีอะ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ซ่อมรถด้วย โอเค ไปเลย วิ่งขึ้นเขา นี่ เอ อี แปดหก เอ อี แปดหก นะครับ <laughs> ไม่ใช่แปดหกนะ เอ อี แปดหก โอ้ชึบชึบชึบโอ้ frame rate ตก มันทำไมถึงตก อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าการ์ดจอเริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้วในที่นี้ก็คือหมายความว่า มันร้อนหรือเปล่า นี่ชน ชนอย่างเดียว โอ้ยลืมอ่ะ ลืมอะไรรู้ไหมลืมเปลี่ยนป้ายทะเบียน นี่ต้องเปลี่ยนเป็น yamatum นี่โอ้เท่ ไป drift กันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะหาจังหวะ drift ดีๆนะครับ เอาไว้ทำรูปหน้าปก
That's dumb luck right there.
โอ้โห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  นี่ ไม่ค่อยสวยว่ะ ต้องปรับรถให้แรงกว่านี้ครับ จริงๆ ตอนนี้ อี แปดหก เราแรงไม่พอ เราต้องทำการอัปเกรด อัปเกรด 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 เครื่องของเรานะครับ อาร์ พี เอ็ม ไม่เปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนแค่นี้ แค่แรงบิดของมัน นี่ โอ้โห ผมว่าเริ่มไม่เหมาะแล้ว รอบ รอบบิดอาจจะอันนี้ไป ต้องเพิ่ม อาร์ พี เอ็ม เข้าไปหน่อยฮะ สักห้าสิบพอ โอเค เริ่มแมทกันแล้วครับ โอ้โห เริ่มแมทแต่ว่ารถเราไม่ ไม่ ไม่ไหวนะครับ ปัดมาก นี่ โอ้โห drift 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 นี่ drift แบบ over drift กันเลยทีเดียว ตอนนี้ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะวิ่งกลับนะครับ ไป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  โอ้โห ผมว่าแรงไปว่ะ ไม่ใช่ ห้าสิบ โอ้ย กดผิด นี่อ่ะ สักห้าสิบนี่แจ๋วอยู่ โอ้โห ปัดกันละนาว นี่ โอ้โห แบบ เซเซล เซเซล มันน่าจะเจ๋งกว่านี้เนี่ย โค้งนี้ ชิวๆ โอ้โห รถปัดมากเลยครับ ก็อย่างว่าผมขับกากด้วยแหละนะบางที ไม่ใช่บางทีอะ ทุกทีอะ อ๋อ วนแบบหมุน สี่ร้อยแปดสิบ องศาไปเลยนะ ทำไมถึงเป็น สี่ร้อยแปดสิบ ทั้งทั้งที่วงกลมมันได้แค่ สามร้อยหกสิบ ก็คือมันหมุนแบบไม่รู้จะเป็นกี่รอบเลยนะครับ นี่ เฮ้ย ชนเรียบร้อย เจสเตอร์ ตายด้วย โอ้โห โอ้รถเรานี่ รถฆาตกรชัดๆนะครับ โอ้ I'm sorry นี่ drift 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 นี่ โอ้โห คิดว่ารถเรา drift ได้อย่างเดียวเหรอ รถเราก็ drift เอ้ย รถเราก็ยกล้อได้เหมือนกัน นี่ โอ้โห แรง แรงซะจนชนกันมั่ว อ่า นี่เอาไปไหนวะน่ะไปไหนวะน่ะไป เรียบร้อย สงสัยปวดขี้นะครับมาเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ ไปเข้าห้องน้ำ <laughs> ไปเข้าห้องน้ำก่อน เข้าไม่ได้ว่ะ เข้าไม่ได้ก็ระเบิดเลย เดี๋ยวก่อนหาระเบิด นี่เราจะระเบิดขี้นะครับ <laughs> มันเออว่ะมันเข้าไปไม่ถึงข้างในนะครับ นี่ระเบิดขี้ งานนี้ขี้กระจาย <laughs> นะครับ งานนี้ขี้กระจายบอกเลย นี่ เดี๋ยวผมจะ ขับผ่านแล้วก็กดระเบิดพอดีเลยนะ ระเบิดนี้กด G นะถ้าจำไม่ผิด three two one ไปแล้วระเบิด <laughs> โอ้โหขี้กระจายครับบอกแล้วไปละ รถผมนี่ไปละ เอามาวิ่งกันบน พื้นดินกันบ้างนะครับดูซิจะเป็นยังไง โอ้เป็นอะไรที่ปัดมากเลยโอ้ยเกือบเหยียบกระต่าย โอ้ปัดแล้วก็กระตุกครับ อาจจะเป็นที่มอดนะครับ ดูแล้วไม่น่าเป็นที่การ์ดจอหรอก โอ้มันแรงไปว่ะบางทีนะ มา ขึ้นเขากัน โอ้แล้วนี่เขาปลูกอะไรกันวะเนี่ย ปลูกกระหล่ำกันหรือเปล่า มาดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งกันบ้างนะครับโอ้โหมาโพสตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห นี่ผมไม่ได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตมาเลยนะเนี่ย มาโผล่ที่คอนเสิร์ตอะไรก็ไม่รู้ครับผม หรือจะเป็นคอนเสิร์ตเมทัลลิก้า ผมชอบฟังนะเพลงเมทัลเนี่ยมันเป็นเพลงที่แบบ ผมว่าเพลงเมทัลนี่แบบ มันเป็นอะไรที่ฟังแล้ว ลื่นหูมากกว่านะครับ มันแล้วแต่คนชอบด้วยเนาะว่าไหม ตอนนี้รถเราบินแล้วครับ บินไปไหนไม่รู้นะครับ อ่า ลงแถวๆนี้แหละ ตูม เรียบร้อย นี่ยังเป็นรถอยู่ไหมเนี่ย เอาเอาให้มันเละให้ที่สุดครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระตุกกระตุก ผมว่าเป็นที่มอดแล้วแหละไม่น่าจะเกี่ยวกับ การ์ดจอผมละ นะ ปังปังปัง เดี๋ยวผมจะทำให้รถมันเละให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ โดยการขึ้นไปบนเขาก่อน น่าจะขึ้นได้อยู่นะ น่าจะนะ ตูมตามครับ เรียบร้อย เละผุดๆ มันยังวิ่งได้อยู่เว้ย โอ้สุดยอดจริงๆ โอเค วิ่งได้ใช่ไหม ไปยอดเขากัน ไปเลย ลงตรงนี้แหละ เอาจะไปไหนแล้ว เฮ้ย จะไปไหน ลงตรงนี้แหละ เอ้า ตูมตาม โอ้ยเละครับผม แทบจะไม่เหลือชิ้นดีกันเลยทีเดียว มา อีกรอบหนึ่งสิ ตูมตาม มันยังวิ่งได้อยู่อ่ะ โอ้โหแบบ นับถือเลยครับ ยังวิ่งได้อยู่อะ แต่ว่าเลี้ยวไม่ได้ เอาให้มันพังกว่าเดิม นี่เอา ลงลงเขาลงไปเลย รับรองว่าพังเละ เละแน่นอน นี่เอาหัวลงเลยครับ นี่ โอ้โห นี่เอา ทดสอบความแข็งแกร่ง นี่ โอ้โห โอ้หลุดจากรถเลยครับ โอ้โห อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นการทดสอบความแข็งแรงของคนนะครับ นี่ เอา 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 ยังไง ยังไง คน คนจริงๆนี่ตายแน่ๆครับ อ้วกแตกนะครับ อื้อหือ มาโผล่ตรงนี้กันเลยทีเดียว โอ้ย สุดยอด ถึกจริงๆครับ รถเรานะฮะ ขอรถสักคันนี้จะวิ่งผ่านตรงนี้ นี่ ไปไหนวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะไปไหน แต่ผมเห็น รถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานอีกแล้ว เราจะต้องไปชนครับผม ไม่รู้อ่ะเป็นไรไม่รู้ชอบขับรถชนจักรยานนะฮะ หายไปแล้ว งั้นไม่เป็นไรไม่เอ้ายังนี่ไง เจอแล้ว ชนสักหน่อย ทักทาย ทักทาย ตรงนี้สถานีตำรวจหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนจะใช่นะ หรือเปล่านะ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้ชมกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe นะครับ เวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบนะฮะ หรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าอยากจะให้ปรับปรุงตรงไหน หรือว่าอยากให้แต่งรถอะไรนะครับ มา เราต้องลากันด้วยภาพกีฬามันๆ หาก่อน ภาพกีฬามันๆ โอเค ภาพกีฬามันๆ วันนี้ผมจะทำการ โดดออกจากรถนะครับ โดดออกจากรถยังไง ก็คือโดดออกจากรถแบบว่า พุ่งออกไปเลย นี่ โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เมื่อกี้มันเร็วไปครับ เรามาดูภาพช้ากันดีกว่า